โอเค วันนี้ผมอยากพูดถึงเรื่องที่ผมแบบอยากพูดตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้พูด เพราะว่ารู้สึกว่ามีคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมาก มันเวอร์ บางคนก็เวอร์เกี่ยวกับเรื่องนี้ บางคนก็ไม่อยากพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ตลอด แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากพูดถึงคือการเป็นคนต่างชาติในเมืองไทย มันดีไหม หรือว่าไง <laughs> เพื่อนเคยส่งมีมที่แบบอธิบายชัดๆ วิวัฒนาการของฝรั่งในประเทศไทย ตอนที่ผมเห็นมีมนี้ผม โอ้ รู้สึกแบบ ไม่อยากให้มันเป็น <laughs> ชีวิตของผมนะครับ ไม่อยากให้มันเป็นชีวิตของผมเลย เพราะมันดูแบบเหมือนไม่มีความทะเยอทะยาน ไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นในชีวิต ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าภาพนี้มันเป็นยังไง มันเริ่มกับ backpacker แล้วก็คนนั้นก็กลายเป็นครูที่โรงเรียนใช่ไหม แล้วก็กลายเป็นครูนานาชาติ คือมันก็เหมือนวิวัฒนาการของมนุษย์ใช่ไหม ก็เริ่มกับตัวเล็กๆ ยังไม่โต ยังไม่ยืนตรงๆ ใช่ไหม แล้วค่อยๆ แบบยืนมากขึ้นใช่ไหม หลังจากการเป็นครูนานาชาติก็เป็น digital nomad ทำงานออนไลน์ แล้วในสุดท้ายก็เป็นพัทยา old boy นั่นแหละ รู้สึกว่าสำหรับเรานะ มันไม่มีโอกาสเยอะขนาดนั้น คือเรามาที่นี่ถ้ามีปริญญาตรีดีมาก เป็นครูได้ ได้เงินที่ดีถ้าเปรียบเทียบกับอาชีพหลายอย่างนะครับ แต่ปัญหาคือเราจะเป็นครูอย่างเดียว แค่นั้นจบไม่มีอะไรแบบมากกว่านี้ได้ ถ้าไปเรียนต่อก็เป็นอะไรอื่นได้ เป็นอาชีพอื่นได้ แต่ว่าคนต่างชาติส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นครูที่นี่เพราะว่ากฎหมายไทยอยากปกป้องแรงงานของตัวเอง ไม่อยากให้คนต่างชาติมา แล้วก็แย่งงานใช่ไหม เข้าใจได้ แต่ปัญหาของเราคือเราอยากเป็นครูทั้งชีวิตไหม คือก่อนที่จะมาที่นี่ผมไม่ได้คิดว่าผมจะเป็นครู จริงๆ ไม่ได้รู้ว่าผมจะเป็นอะไรด้วยซ้ำตอนที่จบมหาวิทยาลัย การเป็นครูมันก็ดีด้วย มันไม่ใช่ว่ามันไม่ดี แต่ถ้าเราทำในสิ่งที่เราไม่ได้แคร์ขนาดนั้น หรือเราไม่ได้มี passion มันก็ไม่คุ้มเนาะ มันในสุดท้ายมันก็ไม่คุ้ม คือมีบางคนที่ชอบการเป็นครูมากๆ ใช่ไหม ผมชอบด้วย แต่ว่าการสอนเด็กที่ไม่สนใจเรียน มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนว่าไม่มีคุณค่า ผมไม่มีคุณค่าเลย การสอนผู้ใหญ่ที่ชอบตอนที่ผมแปลภาษาแบบหรืออธิบายอะไรสักอย่างที่ซับซ้อนอยู่ มันก็ทำให้ผมรู้สึกดี แต่การสอนเด็กก็เด็กไม่แคร์หรอก เด็กโดนบังคับจากพ่อแม่ใช่ไหมผมเคยพูดถึงเรื่องนี้ในวิดีโอในสองสามวิดีโอที่แล้ว นั่นแหละ โอเค ปัญหาหนึ่งในการใช้ชีวิตที่ไทยโดยแบบถาวรคือทำงาน เราจะทำงานเป็นอะไร เป็นครู ก็มีตัวเลือกอื่น แต่มันก็ยากที่จะได้ คือมีบางคนที่ทำฟิตเนสอะไรแบบนั้น แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นครู โอเค ที่สอง มันไม่มั่นคงเลย สถานการณ์ของเราที่นี่มันไม่มั่นคง ถ้าตกงานปุ๊บ เราต้องไป ชีวิตที่เราสร้างขึ้นทีนี้ก็บ๊ายบาย See you next year นะแบบเจ้าเจ้าคือถ้ามีแฟนมีมอเตอร์ไซค์มีแมวจะทำยังไงต้องอยู่ดีๆต้องออกประเทศใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือปัญหาในทุกที่ไม่ใช่แค่ที่นี่ใช่ไหม ไม่แน่ใจ เมื่อกี้ผมพยายามเปิดบัญชีใหม่เพราะว่าบริษัทของผมอยากใช้ธนาคารกรุงเทพอย่างเดียวมันเป็นแบบระบบโบราณมากมันดูเหมือนแบบสไตล์แบบธนาคารสมัยโบราณมากแล้วตอนที่ผมไปเปิดใช่ไหมเขาบอกว่าอ๋อไม่ได้นะมันไม่มีเอกสารนี่นู่นนี่นู่นนั่นแบบอ้าวแต่ผมมีพาสปอร์ตมี work permit อยู่ดีๆเขาเปลี่ยนกฎหมายแล้วปุ๊บ โอเค ตอนนี้เปิดบัญชีใหม่ไม่ได้โชคดีที่ผมมีบัญชีอยู่แล้วนะแต่นั่นแหละคืออยู่ดีๆกฎหมายก็เปลี่ยนคนต่างชาติก็ต้องตามกฎหมายพวกนี้หรือติดคุกหรือโดนไล่ออกจากประเทศใช่ไหมแล้วถ้าเราอยากอยู่ที่นี่โดยไม่มีวีซ่าทำงานเราต้องออกเราก็กลับออกกลับออกกลับทุก30 90 วันซึ่งทำแบบนั้นตลอดไม่ได้ถ้าคุณแต่งงานคุณทำได้แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นผมคิดว่ากฎหมายไทยเกี่ยวกับคนต่างชาติมันน่าจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องความเป็นไทยมัน make sense คืออันนี้คือประเทศไทยรัฐบาลอยากรักษาวัฒนธรรมไทยให้คนไทยแบบใช้ชีวิตได้ในเมืองไทยมันไม่ใช่ประเทศสำหรับคนต่างชาติโอเค แต่ ทำยังไง ถ้าเป็นคนต่างชาติจะทำยังไงดี เป็นครูทั้งชีวิต ถ้าอยากอยู่ที่นี่ตลอดก็ต้องเป็นครู ถ้าไม่อยากเป็นครูก็แต่งงาน ถ้าไม่อยากแต่งงานก็บ๊ายบายนะหรือ ไม่มีทางอื่นไหม เป็นนักมวยก็ได้นะ ใช่เป็นนักมวยได้ชั่วคราว แต่ว่าในเวลานั้นคุณทำงานไม่ได้มันเป็นประสบการณ์ที่ดีแต่ว่ามัน ถาวรไม่ได้แล้วถ้าตกงานอันนั้นคือแบบสิ่งที่คือตอนนี้ผม ก็ลาออกทำงานของผมก็เลยตอนนี้กำลังหางานใหม่อยู่คิดว่าน่าจะกลับบ้านสักพักน่าจะอยู่นานไม่รู้ แล้วก็มันคิดแบบเอ๊ะ จริงๆนะก่อนจังหวะนี้มันไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้มีอะไรมั่นคงเลยคือมันเหมือนแบบผม พูดยังไง I'm at the mercy of things I can't control. How do I say that? เหมือนแบบผมต้องอยู่ภายใต้สิ่งที่ผมควบคุมไม่ได้นั่นคือชีวิตโอเคอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่ามันทำให้การอยู่ที่นี่ยากนิดหน่อยเรื่องนี้จะมีคนมาบ่น น่าจะมีคนมาด่าด้วยคือแม้ว่าผมอยู่ที่นี่นานแค่ไหนในสุดท้ายผมจะเป็น ฝรั่ง ในสายตาของทุกคนที่นี่จะทำยังไงหน้าตาผิวสีเป็นแบบนี้จะเป็นฝรั่ง ทั้งชีวิตถ้าผมอยู่ที่นี่ต่อคือ ผมเป็นคนอเมริกันใช่ไหมคนอเมริกันก็มีหลายแบบมีผิวสีผิวขาวคนเอเชียคนที่มีหลายสัญชาติแบบมันก็มีถูกแบบถ้าเรามองดูแบบประวัติศาสตร์ของอเมริกาก็มีคนมาจากทุกที่ที่ไทยก็ยังเป็นไทยมากๆก็เลยการเป็นคนต่างชาติผิวขาวๆคนยุโรปอะไรแบบนั้นทุกคนก็รู้ทันทีสังเกตได้ง่ายมากแล้วคำว่าฝรั่งเนี่ยมันไม่ได้เป็นคำเกลียดแบบคำที่เหมือนแบบอ๋อเราไม่ชอบฝรั่งอะไรแบบนั้นแต่มันเป็นคำที่ตอนที่เราต้องเจอทุกทุกวันมันทำให้เรารู้สึก ด้อยเหมือนแบบผมเป็นฝรั่งก่อนมาที่นี่ผมไม่ได้เป็นฝรั่งเป็นแค่คนคนปกติเนาะแล้วมาที่นี่เออก็เป็นฝรั่ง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 ทุกอย่างที่ผมทำไม่ว่าจะเป็นการวิ่งมันเป็นเพราะว่าผมเป็นฝรั่งไปกินอาหารใช่ไหมอ๋อกินเป็นไหมอ๋อฝรั่งกินเป็นอ๋ออ๋อ ซึ่งบางทีมันน่ารักแต่บางทีก็ไม่น่ารักเท่าไหร่บางทีมันดูเหมือนแบบ เหมือนแบบผมใช้ชีวิตโดยปกติไม่ได้ เคยมีครั้งหนึ่งที่ผมอยู่ที่ไฟแดงบนมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมแล้วก็มีคนคนหนึ่งมาบอกว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเนี่ยฝรั่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าพูดแบบนั้นมันเหมือนคำด่าคำเกลียดมันทำให้เรารู้สึกแย่มาก หรือแบบเคยมีครั้งหนึ่งที่ผมไปซื้ออะไรสักอย่างในห้างใช่ไหมซื้อเทปแล้วผมถามพนักงานเออแบบมีเทปไหมแบบต้องซ้อมอะไรที่ห้องนะครับแบบเออแล้วเขาก็แบบไปคุยกับอีกพนักงานคนหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เริ่มหัวเราะตอนนั้นน่าจะ ถามเขาแล้วก็พูดไม่ชัด แล้วเขาก็หัวเราะก็รู้ว่าเขาหัวเราะ How do I say they were laughing at me? How do I say they were laughing at How do I say they were laughing at me? พวกเขาหัวเราะหยอกเหมือนแบบเขาหัวเราะ ในรูปแบบที่ผมรู้ว่าเขาไม่ได้ให้เกียรติเลยก็เลย มาพูดมาเฮ้ยอะไรเนี่ยแบบหัวเราะทำไมคะแบบมีอะไรที่ตลกเกี่ยวกับผมไหมแบบ เขาก็เงียบใช่ไหมคือเคยเจอสถานการณ์บางอย่างแบบนี้คือมันไม่ได้เป็นตลอดนะมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆใช่ไหมแต่บางทีมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบแม้ว่าเราอยู่ที่นี่นานแค่ไหนเราเป็นส่วนหนึ่งในสังคมนี้ไม่ได้มันก็ทำให้ผมเสียใจนิดนึงแต่จริงๆก็ผมไม่ได้แคร์ขนาดนั้นด้วยเพราะว่าผมเข้าใจว่าโอเคแบบผมจะอยู่ที่นี่ทางชีวิตไหมก็ไม่นะแบบต้องกลับบ้านต้องไปนี่นู่นนะแต่แบบผมรู้สึกว่าผมลงทุนเวลามากในประเทศนี้แต่อยากบอกนะว่าผมได้เจอแบบคนดีมากในประเทศนี้แบบคนดีมากที่ได้ช่วยผมในทุกอย่างแบบดีมากแม้ว่าจะเป็นแฟนหรือเพื่อนเพื่อนที่ทำงานที่ดูแลเพราะว่าเขารู้ว่าเราบางทีเรางงๆนิดน้อยไม่รู้ว่าจะทำยังไงคือมีหลายคนที่ดูแลผมแบบเก่งมากแล้วแบบสนใจสภาพแบบสุขภาพของผมและทุกอย่างใช่ไหมมันก็มีแบบคนดีมากผมเสียใจที่น่าจะต้องออกประเทศนี้นิดนึงแต่ไม่เป็นไรเป็นชีวิตเนาะ ไม่แต่จริงๆนะไม่อยากให้ผู้ชมคิดว่าผมไม่ชอบคนไทยผมมีแฟนไทย โอเคแค่นี้นะครับ เด็กครับ